มา
ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันครับเด้อมาครับมา
เดี๋ยวรอยาย
มายายมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาเอาบุญก่อน
เดี๋ยว
ครับแล้วอยู่
อันนั้น
ครับเอา หนึ่งสอง ครับเอามูทนา
สัพพิติโตปิวัฏันตุสัพพโลโควินัสสตุ นั่งไปลง ปัจโตสุขีทีขายุโกภวะตุวาตันติวิสนิจังวุฒาปจายโนจตารโลธัมมาวัฏันติอายุอันโนสุขังภะ
สาธุสาธุสาธุเอาโมทนาสาธุทุกท่านเด้อครับเรื่องนี้ได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้วครับ ให้หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารก่อนนะครับเนาะช่วงนี้
สันก่อน
ครับ เอาถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้ว ช่วงหลวงปู่กำลังฉันภัตตาหารแล้วก็มีญาติโยมนะครับ มา รอถวายนะครับ สังฆทานถวายน้ำนะครับเนาะกับหลวงปู่อีกนะครับเนาะครับ
ยายนี่เอาอันพัดอันนี้ไปพัด พัดเลย เออนั่นเสร็จแล้ว
รับหลายแล้วล่ะ
แจงเอาจานใหม่มาลูก
เดี๋ยวไปกินร่วมกัน พัดมีตรงนี้นะ
ครับช่วงนี้หลวงปู่ยังฉันภัตตาหารนะครับเนาะให้ญาติโยมนั่งรอสักครู่นะครับเนาะครับ
กลับมาอยู่บ้านมันก็ไม่อยากมาหรอก ไม่อยาก
มันร้อนไปเนี่ย
ที่โรได้นี่ ไปมัน
ครับช่วงนี้หลวงปู่ยังฉันภัตตาหารนะครับเนาะให้ญาติโยมนั่งรอสักครู่นะครับเนาะครับ
มันร้อนไปเนี่ย มันซื้อโลได้นี่ ไปมัน
มาวันก่อนวันพระ
เอาไหนไม่ใหม่ดิ
บอกมาหาของมาจะเปิดบอกจะเปิด
ใจโบ แต่ไม่เนาะ มัน
พาเปลี่ยนอะไรนี่เด้อลูก
มัน
ไปจาน ไปมา ไปหนุ่มพาอยู่หนุ่มไม่เสียไป
ไฟมันแรง
อยู่ที่นี่แบบเว้ยเอ้ย
ไฟมันแรงจ้ะ ทำไมไม่พัดอีกกระทะ
เด้อ
นั่น
ได้
อันนี้สวยๆก็ไป มันมีใหม่ที่บนบน ไม่ไฟมาแรงนะกูใส่ทันอีกเอง
<laughs> คุณยายเตรียมหยอดขนมครกต่อ <laughs> ครับ คุณยายเตรียมหยอดขนมครกต่อครับอ้าวจะได้ให้โยมกินด้วย ครับ ถวายหลวงพ่อด้วยนะครับ ถวายหลวงปู่ เอาฝากถึง ลาอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเอานี่ยายทองดีแม่ทองดีนะครับ
คนไปสอนก็ต้องมาขับ
แม่ รถนะครับเนาะจาก บ้านโจดท่าบ้านโจดนะครับเนาะโชคชัยนะครับเนาะเอาฝากความคิดถึงลาอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อเอา แต่มาเห็นได้ทอดไม่ใช่ยอดนมครก <laughs> ให้กินเหมือนกัน
เอางวงไปไหน
ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ